สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์นะครับ จากนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ฐิติ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ หลายๆท่านเนี่ยกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินกำลังประสบปัญหาทางด้านการผ่อนสินเชื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์ หรือสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับ วันนี้เนี่ยผมสมศักดิ์ก็เลยไปรวบรวมนะครับ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับ ของบรรดาเจ้าหนี้สถาบันการการเงินต่างๆนะครับ มาเล่าให้ท่านฟัง งั้นวันนี้ติดตามผมนะครับ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับ ของบรรดาเจ้าหนี้สถาบันการเงินต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยผมแบ่งมาตรการช่วยเหลือเนี่ยครับเป็นสินเชื่อทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ สินเชื่อแรกเนี่ยก็คือสินเชื่อบ้าน สินเชื่อที่สองเนี่ยก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อที่สามนี่ก็คือสินเชื่อรถยนต์ แล้วก็สินเชื่อที่สี่เนี่ยก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สินเชื่อบ้านกันก่อนนะครับ ว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีมาตรการช่วยเหลือยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ มาตรการแรกก็คือ พักชำระเงินต้นชำระแต่ดอกเบี้ย ระยะเวลา สิบสอง เดือนนะครับ ธนาคารหรือเจ้าหนี้ที่ใช้มาตรการนี้ก็คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคาร ยู โอ บี พักชำระเงินต้น ชำระแต่ดอกเบี้ย ระยะเวลา หก เดือนเนี่ยนะครับ แบงค์ที่ใช้มาตรการนี้ก็มีธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารธอส ธนาคารกรุงศรี และก็ธนาคารทิสโก้ พักชำระเงินต้น ชำระแต่ดอกเบี้ยระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยนะครับ ก็มี ที เอ็ม บี Bank เนี่ยนะครับ อ่ะ มาดูมาตรการต่อไปนะครับ ก็คือ พักชำระหนี้ สาม เดือนนะครับ ธนาคารหรือเจ้าหนี้ที่ใช้มาตรการนี้ก็มีธนาคารธนชาติ มี ที เอ็ม บี Bank นะครับ มาตรการต่อไปก็คือปรับยอดผ่อนชำระรายเดือน เจ้าหนี้หรือสถาบันการเงินที่ใช้มาตรการนี้ก็มีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารทิสโก้ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี และก็ธนาคาร ยู โอ บี นะครับ มาตรการต่อไปก็คือลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เอ่อ เจ้าหนี้ที่ใช้มาตรการนี้ก็คือ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารทิสโก้ และก็ธนาคาร ยู โอ บี นะครับ มาตรการต่อไปก็คือขยายเวลาชำระหนี้นะครับ ก็จะมี สถาบันการเงินที่ใช้มาตรการนี้ก็มีเกียรตินาคิน ทิสโก้ ธนาคาร ยู โอ บี และก็ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ สินเชื่อที่สองนะครับ ที่เราจะคุยกันก็คือ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะครับมีมาตรการอะไรบ้างเริ่มแรกก็คือพักชำระเงินต้น สิบสอง เดือนเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้หรือธนาคารที่ใช้มาตรการนี้ก็มีธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพ พักชำระสามเดือนนะครับมาตรการนี้ก็จะมีธนาคารธนชาต และก็ธนาคาร ที เอ็ม บี มาตรการต่อไปนะครับก็คือลดยอดชำระต่อเดือน เอ่อ เจ้าหนี้หรือธนาคารที่ร่วมมาตรการนี้ก็คือมีธนาคารกรุงศรี ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ธนาคารกรุงเทพกันนะครับ สินเชื่อต่อไปเนี่ยก็คือสินเชื่อรถยนต์นะครับสินเชื่อรถยนต์จะมีมาตรการอะไรบ้างอ่ะมาตามกันตอบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือพักชำระค่างวดหกเดือน แบงค์ที่ใช้มาตรการนี้ก็มีธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารธนชาตและก็ธนาคารกรุงศรีนะครับ ลดค่างวดนะครับก็มาตรการนี้ก็จะมีธนาคารกสิกรไทยนะครับก็คือจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยสิบสองเดือนเลยนะครับเนี่ย สินเชื่อที่สี่เนี่ยครับก็คือสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับจะมีมาตรการอะไรบ้างนะครับก็คือมาตรการแรกนี่คือลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ธนาคารกรุงเทพเนี่ยจะลดดอกเบี้ยให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเว้นดอกเบี้ยจากหนี้ค้างชำระเนี่ยนะครับ ทางด้าน ยู โอ บี เนี่ยนะครับลดดอกเบี้ยและค่าปรับ Citibank เนี่ยนะครับลดดอกเบี้ยและก็ค่าธรรมเนียม นะครับ มาตรการต่อไปก็คือลดการชำระเงินต้น ธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะครับเอ่อเหลือชำระไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของธนชาตเนี่ยก็คือในส่วนของบัตรเครดิตเนี่ยนะครับเหลือชำระไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าร้อย บาทนะครับในส่วนของบัตรกดเงินสดเนี่ยเหลือไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทระยะเวลา สาม เดือนนะครับ มาตรการต่อไปนะครับก็คือพักชำระหนี้ในส่วนของธนาคารกรุงเทพเนี่ยพักชำระหนี้ไม่เกิน สาม รอบบัญชี ที เอ็ม บี นะครับไม่เกิน สาม รอบบัญชีเช่นเดียวกันแล้วก็ไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับไม่เกิน หก รอบบัญชี ทั้งหมดที่ผมเล่ามาในวันนี้นะครับเป็นมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้จากบรรดาเจ้าหนี้หรือจากบรรดาสถาบันการเงิน ทั้งหลายนะครับ ถ้าตอนนี้ท่านกำลังประสบปัญหาหรือคิดว่ากำลังประสบปัญหานะครับก็อย่ารีรอนะครับไปติดต่อนะครับสาขาของธนาคารแต่ละแห่งได้เลยนะครับ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็จะขอนะครับหลักฐานหลักๆเนี่ยก็คือสองประเภทนะครับก็คือสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สองเนี่ยก็คือสำเนา statement หรือ สำเนา book bank นะครับ ถ่ายเอกสารนะครับหกเดือนถึงหนึ่งปีย้อนหลังไปนะครับไปให้เจ้าหน้าที่เขาหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็จะให้ท่านกรอกแบบฟอร์มนะครับท่านก็กรอกแบบฟอร์มไปให้ละเอียดเลยนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยกรอกให้ละเอียดแล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะรวบรวมเอกสารของท่านนะครับแล้วส่งไปส่วนกลางให้ส่วนกลางเนี่ยพิจารณาหลังจากนั้นเนี่ยพอพิจารณาเสร็จนะครับเขาก็จะตอบผลการพิจารณากลับมาที่ท่านนะครับว่าผลการพิจารณาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับธนาคารหรือเจ้าหนี้เนี่ยจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับก็จะได้รับคำตอบมานะครับ ผมอยากจะเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าถ้าท่านกำลังประสบปัญหาหรือคิดว่ากำลังจะประสบปัญหาในระยะในระยะในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยนะครับอย่ารีรอนะครับไปติดต่อธนาคารหรือเจ้าหนี้แต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจมันอาจจะบานปลายไปกว่านี้เนี่ยนะครับจะมีผู้คนประชาชนไปติดต่อสถาบันการเงินกันเยอะมาก ถึงเวลานั้นน่ะท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกจากการติดต่อธนาคารนะครับเพราะคนมันเยอะเจ้าหน้าที่ก็คงทำงานไม่ทันงั้นไปติดต่อแต่เนิ่นๆนะครับ แล้วผมเนี่ยอยากจะฝากนะครับกับท่านนะครับทั้งหลายนะครับที่ท่านอาจจะประสบปัญหาเศรษฐกิจเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับอาจจะรู้สึกว่าการเดินไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเป็นเรื่องน่าอับอายกลัวกลัวสายตาของเจ้าหน้าที่ธนาคารจะมาดูถูกท่านนะครับ ต้องเรียนกับท่านตามตรงนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่มีท่านคนเดียวนะครับที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ยนะครับมีอีกหลายๆท่านมีอีกหลายๆชีวิตนะครับที่ประสบปัญหานะครับหลายๆท่านก็ประสบปัญหาหนักกว่าท่านอีกนะครับ งั้นไม่ต้องกลัวนะครับเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยเขามีความสามารถเขามีความเป็นมืออาชีพมากนะครับเขาไปติดต่อกับท่านเขาก็ยังยิ้มแย้มให้ท่านเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ท่านก็ยังเป็นลูกค้าเขาเหมือนเดิมการที่ท่านมาติดต่อเขาเนี่ยก็แสดงว่าท่านมีความรับผิดชอบนะครับ งั้นไม่ต้องกลัวนะครับเดินไปเลยผมผมผมกลัวคนกลุ่มนี้มากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ท่านเดินไปติดต่อแล้วอย่างที่บอกนะครับไปติดต่อแต่เนิ่นๆเลยอย่ารอช้านะครับก็วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าท่านมีความคิดเห็นประการใดก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไป วันนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ